รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
เจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับกับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของโลก Cyber โลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์นะครับ
ครับ
นำเอาความรู้และวิธีการใช้งานกับเรื่องราวต่างๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ
ครับผม
โดย2คนที่กำลังจะเข้าสู่สูงวัย
เร็วๆนี้
<laughs> เราเป็นตัวแทนของคนสูงวัยนะครับแล้วเราก็เป็นตัวแทนของคนที่มีอายุเยอะๆแล้วก็พยายามจะเชื่อมโยงเพื่อที่จะลด
ครับ ใช่ครับ
generation gap กับเด็กๆวัยรุ่นในปัจจุบัน
ใช่ครับผมเทคโนโลยีเนี่ยทำให้เราสามารถเข้ามาหากันได้ generation เราลดลงได้เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันใครๆก็สามารถเรียนรู้ได้
ใช่ ครับ นี่
นะครับการที่เราจะสูงวัยหรือไม่สูงวัยก็แล้วแต่แต่ถ้าเรามีความรู้
ครับ ครับ
พื้นฐานในเกี่ยวกับ IT หรือเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ
เราก็สามารถที่จะสื่อสารกับอีก generation หนึ่ง
ครับ
ที่เขาใช้เขาเกิดมาเนี่ยเขาเจอ Facebook เลย
ครับ
เขาเกิดมาเขาเจอมือถือเลย
ครับ
ในขณะที่รุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยกว่าจะได้ใช้โทรศัพท์แสนนาน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติมากๆที่จะประสบการณ์ของคนสองวัยที่แตกต่างกันมากๆอย่างเงี้ย
โอ้โห ครับ นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาคุยกันได้มีจุดเชื่อมครับรายการเรานั่นเอง
โอ้โห
รายการของเราเป็นจุดเชื่อม
ดีมากเลยครับ
ครับผม
รายการของเราแบ่งเป็น2ช่วงนะครับก็คือมีช่วงที่จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับ how to แล้วก็อีกช่วงหนึ่งเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่เล่าถึงประวัติความเป็นมาต่างๆซึ่งก็ถือว่าเป็นรสชาติที่หลากหลายแล้วก็มีหลายคนชื่นชอบ
ใช่ครับผมครับ
นะครับ วันนี้ช่วงแรกของรายการเรานะครับก็คือช่วงปังแน่แค่ทำตาม พี่ออสจะนำเสนอเรื่องอะไรในวันนี้ครับ
ครับ เรื่องเกี่ยวกับการจัดการรูปภาพในโทรศัพท์มือถือครับ
นี่โอ้โห
เนื่องจากว่าผมมีปัญหาส่วนตัวกับหลายๆคนก็มีปัญหานี้เหมือนกัน
เหรอครับ
ก็คือเวลาไปรูปเวลาไปเที่ยว
ฮะ
เนี่ยเสร็จเราก็จะถ่ายรูปรัวๆๆมาเสร็จปุ๊บอ่ะทิ้งช่วงไปแล้วก็เราก็ไปทำเราก็ถ่ายรูปในโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้แหละ
โอ้โห ครับ ฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บก็เดี๋ยวมีไปเที่ยวอีก
ครับ
ปุ๊บพอมาเปิดดูทีหลังมันหาแล้วมันงง
โอ้โหมันเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการ จัดการอัลบั้มรูปครับ
ครับ
มันเหมือนกับการที่เราถ่ายรูปมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็หนึ่งอัลบั้มเราจะเอาใส่รูปลงไป เนี่ยแต่เนี้ยเราไปเที่ยวเมืองจีน
ครับ
เราก็ใส่รูปทั้งหมดที่เราไปเที่ยวเมืองจีนในช่วงเวลานั้นเนี่ย
นี่
ใส่ลงไปในอัลบั้มเนี้ยมันเหมือนเป็นสมุดอัลบั้มสมัยก่อนเนาะ
นี่ โอ้โหเหมือนเราไปปริ้นฟิล์มนะไปล้างฟิล์มแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นเล่มๆอย่างเงี้ย
เสร็จ ใช่เก็บไว้ใช่
แบบเดียวกันเลย
ครับผมการจัดการรูปเป็นเรื่องสำคัญนะ
ใช่
เวลาเราใช้โทรศัพท์เยอะๆเข้าเราเริ่มรู้สึกว่าเออรูปมันเยอะแล้วเราจะต้องจัดเรียงกันยังไงเดี๋ยว
ใช่ รูปเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำให้เราสามารถย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นั้นได้
ใช่ครับผม
ถึงแม้เราย้อนเวลาไม่ได้ตามหลักฟิสิกส์ก็ตามแต่เราสามารถเก็บบันทึกช่วงเวลานั้นเอาไว้เพื่อมาดูอีกครั้งได้
ครับ มีหลายครั้งนะที่เรามาเปิดโทรศัพท์มือถือดูแล้วเราเปิดอัลบั้มดูอะ
นี่ ครับ ครับ
เราเออเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วเราไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
อ่า
เอ้ยอันนี้สวยอันนี้ดีแล้วบางทีเราอยากจะไปซ้ำในปีนี้
ใช่ โอ
เราอ้ยากจะไปซ้ำเราก็เอ๊ะตรงนั้น
นี่ อย่าซ้ำนี่เราไปที่อื่นมั้งนี่
เราอาจบางจุดเราอาจจะสนุกเราอยากไปอีกไง
<laughs> เชื่อไหมคนที่มีความคิดว่าจะไปเที่ยวซ้ำในที่ที่เดิมเนี่ย
อ่า อืม
เชื่อไหมครับ
ไม่เคยได้ไป
95%เลย
ครับไม่ได้ไป
พอไปยืนที่เดิมแล้วไม่สนุกเหมือนตอนแรก
ใช่มันไม่ได้ฟินแต่ว่าถ้าอร่อย
เราชินแล้วไง
ครับ
เราซึมซับมันมาหมดแล้วอะเรารับรู้มันแล้วอะพอไปถึงปุ๊บ
ครับ ครับ
ไม่เท่าที่คิดในใจว่ะ
อ๋อแต่ถ้าความอร่อยก็ไม่แน่นะ
อาหารไม่แน่อาหารนี่กินซ้ำได้แต่ที่เที่ยวเนี่ยไปครั้งที่สองเนี่ยจางแน่นอน
อ่า น่าใช่ แน่นอน
<laughs> จืดจาง
แน่นอนเออใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวิธีการจัดการรูปภาพในตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ
<coughs> นะฮะ ไปครับ นี่ผมเรียนรู้ด้วยเลยผมก็ไม่เคยจัดเลยนะ
ก่อนอื่นแล้ว เราก็ไปที่แอป Photo เนี่ยแหละครับ
โอ้โหนี่นี่โอ้โห
มันก็จะมีหมวดต่างๆอะไรเยอะแยะที่อยู่ในเครื่องนะครับมันจะมีอัลบั้มครับ
นี่ลูกพี่ออสนะครับน่ารักมากนะครับ
ข้างบน แล้วก็เลือกที่อัลบั้มครับทางซ้ายนี่มันจะมี
ครับผม
All Album เห็นไหมครับ
ฮ่าฮ่า
เรากดเข้าไปที่ All Album ก็ได้หรือ New Album
โอ้โห
ไป New Album เราก็สร้างอัลบั้มรูปขึ้นมาครับ
นี่เราออกอัลบั้มใหม่เลยเหรอครับพี่ออส
ใช่เสร็จ
สุดยอดมาก
<laughs> เปิดอัลบั้มเสร็จแล้วสมมติเราอุ้ยเดี๋ยวผมชอบรถคันนี้มากเลย
ไอ้ยา
ผมไปดูมาโหคันนี้เป็นรถไฟฟ้า
Mercedes EQS 500
โอ้โหปองปัดรู้เลยเหรอพี่หลาม
พี่ออสนี่สุดยอดครับเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยมจริงคุณเลือกรถแห่งอนาคตเลยนะเนี่ย
ชอบ <laughs>
ไม่ธรรมดา
โอเค เราก็จะเลือกรูปครับเลือกรูปที่เราจะใช้เนี่ยก็แบ่งเป็นหมวดหมวดไปรูปรถ
ครับครับ
เราก็จะคัดกรองมาครับผมหรือจะเป็น <laughs> รูปเกี่ยวกับศิลปะอะไรก็แล้วแต่เราก็แบ่งหมวดใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไปก็ได้อันเนี้ยเราก็คือไปเที่ยวครั้งหนึ่งเราก็จัดอัลบั้มครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
นะครับอัลบั้มเนี่ยอัลบั้มในมือถือเนี่ยมันไม่มีจำกัดนะครับ ก็สามารถเพิ่มรูปได้หรือจะลบรูปก็ได้
นี่ โอ้
หรือจะแก้ไขรูปนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขได้หรือจะไม่แก้ไขก็ได้แล้วแต่เราสามารถปรับสีปรับใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยปรับกัน
นี่ ครับ ได้ ครับ
เพราะอยากให้มันได้ moment เดิมๆ
ไม่หรอกเราส่วนใหญ่เราก็ไม่ขยันทำอ่ะ
เหมือนเดิม ไม่ขยันทำขนาดนั้นใช่
ใช้คำว่าไม่ขยันดีกว่า
ใช่ครับแต่ว่ามีลบลบเนี่ยอาจจะมีบางทีเรากด
ลบเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
ชอบถ่ายรัวๆชอบกดซ้ำๆ
เออเป็น
พี่เป็นใช่ไหม
คน
ผมไม่เป็นแล้ว
ผมอ่ะไม่เป็น
ผมจะหงุดหงิดมากเวลาเห็นคนถ่ายรูปซ้ำๆ
ครับ
ผมว่าทำทำไมอ่ะ
ครับ
<laughs> ผมจะเดินไปถามว่าทำทำไมเวลาเราไปกินข้าวร้านอาหารเนี้ยเราก็อยากจะถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ให้น้องที่ร้านเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
น้องเขาก็หวังดีนะ
ครับ
น้องเขาก็กลัวว่าถ่ายมาแล้วจังหวะหลับตองหลับตาอะไรเงี้ย
กันเหนียวกันเหนียว
เขาก็จะถ่ายแบบเนี้ย
อ่าเป็น
จะจิ้มอย่างนี้เลยนะ
อ่า
ผมว่าพอแล้วน้อง
พี่เขย่าเซียมซีป่ะครับ
สองรูปก็พอสองสามรูปก็พอ
ครับ
น้องจะกดทำไมมา20กว่ารูปแล้วพี่ต้องมานั่งลบออกอ่ะ
อ่าลบได้ไงพี่ลบได้เขาบอกกันเสียพี่เผื่อ
มันเหนื่อย ลบได้
บางคนปิดตาบางคนเปิดตาอะไรเงี้ยหลายๆคนไง
เอออ๋อมันมีหลายคนใช่ไหมห้าคนเกิดมันปิดตาทีละคนมันก็ห้ารูปเข้าไปแล้ว
ใช่ เออใช่
โอ้ยเหนื่อย
ไม่ต้องเถียงกันเพราะฉะนั้นการจัดอัลบั้มเนี่ยเออถ้ามีรูปซ้ำๆเราก็ลบได้
ใช่แต่เราไม่ค่อยเคยลบนะ
เราก็ลบออกไปได้ อืมใช่
เราจะลบก็ต่อเมื่อเมมเต็มเครื่องเต็มไม่สามารถใส่รูปได้แล้วเราถึงจะไปดิ้นรนลบกัน
แต่การลบตรงเนี้ยมันลบแค่ออกจากอัลบั้มนะครับมันไม่ได้ลบในเครื่อง
มันลงไปอยู่ในถังขยะ
ไม่อยู่ถังขยะอันนี้คือลบออกจากอัลบั้มคือไม่ให้อยู่ใน
อ๋อโอ้ อันนี้ซับซ้อนนี่
อันนี้คือไม่ได้ลบในเครื่องนะครับ
ว้าว
หรือจะ remove from album เห็นไหมฮะมันแค่ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มแต่ยังอยู่ในเครื่องครับ
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าเราลบต้องไปตามไปลบในเครื่องอีกเหรอ
แล้วแต่ หรือถ้าเราอยากจะลบในเครื่องด้วยก็เมื่อกี้นี้มีให้เลือกครับ
delete เลย
ว่า delete ไปเลยหรือ remove ออกไปเลยเนี่ยฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ
อ๋อโอ้โห
เห็น delete ไหมฮะ
อ่าอันนี้คือลบเลยนะ
เนี่ย delete คือลบจากเครื่อง หรือถ้าข้างบนคือ remove from album
อืมสมมติใส่ผิดก็เอาออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปจัดใหม่ได้
ก็ ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
แต่ถ้ากด delete นี่คือลบออกจากรูปนี้ไปเลย
ลบออกจากเครื่องไปเลย
ลบออกจากเครื่องไปเลยต้องระวังนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับก็อันเนี้ยแล้วแต่ซึ่งโดยปกติโทรศัพท์ในยุคปัจจุบันเนี้ยมันจะมีการเก็บลงใน
อ่า ครับ
Google Photo
ครับ
หรือเก็บลงใน iCloud อยู่แล้ว
นี่
ซึ่งอันเนี้ยก็ลบไปจากเครื่องแต่ใน Cloud ก็ยังอยู่ซึ่งก็ต้องไปจัดการอันนี้การบริหารจัดการรูปเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยผมว่าน่า
ใช่ครับ
จะช่วยให้คุณสามารถหนึ่งก็คือมาทบทวนอ๋อรูปอันนี้ไม่ใช้อันนี้ไม่เอาแล้วก็นั่งไล่ลบคือต้องมีเวลาว่างเยอะๆนิดนึง
ใช่
แต่บังเอิญพี่หลามเนี่ยอาจจะเวลาว่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสูงวัยหลายๆคนวัยเกษียณแล้วไงมีเวลามานั่งดู
อ๋อ
memory โอ้ย
อ๋อนี่เป็นกิจกรรมยามว่างเหรอครับเนี่ย่
ใช
โอ
หลาน้ ลูกผมอะผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นยังอ้วนปุ๊กอยู่เลย
นะ
ทำไมมาตอนนี้ผอมบางแล้ว
เอากินข้าวน้อยสิ
เออใช่พ่อไม่ค่อยมีตังค์
<laughs> ว้ายแหม
<laughs> ไม่ใช่ก็คือเป็นไปตามวัยไง
หุ่นเด็กวัยกำลังยืดตัว
ตัวกำลังยืดอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ยืดตัว ตัวโตขึ้น
เนี่ยคือพอเห็นรูปผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเมื่อดูเสร็จแล้วลองเปิดมือถือตัวเองดูแล้วก็ลองทำอัลบั้มดูผมว่ามีความสุขนะ
อ่า อันนี้ก็คือเนื้อหาของปังแน่แค่ทำตามในวันนี้นะครับ
ใช่ครับผมอ่าฮะ
ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ
ใช่ครับ
ผมว่าเชื่อได้ว่าบางคนเนี่ยไม่เคยจัดอัลบั้มเลยไม่เคยแตกอัลบั้มออกมา
ใช่ ครับผมอย่าง
นะแล้วบางแอปพลิเคชันมันแตกอัลบั้มให้เราอัตโนมัติด้วยนะอย่างพวกแบบ
ใช่ครับผม
Google Photo อะไรเงี้ย
อ่า
เขาจะแยกอัลบั้มแยกตามคนแยกตามสถานที่แยกตามช่วงเวลา
อืมใช่
ให้เราโดยอัตโนมัติด้วยเพราะเขารู้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าไปจัดอัลบั้ม
ครับที่เจ๋งมากๆใน Google Photo นะครับคือ
ครับ ครับ
โอเค มันสามารถจัดอัลบั้มได้ด้วยเหมือนกันกับทุกๆแอปอะในการจัดการรูปมีหมดแต่ว่า
ครับ ครับ
Google Photo สามารถที่จะ search ได้ด้วย search เป็นข้อความที่เกี่ยวกับรูปนั้นก็สามารถ
ใช่
search ได้ หรือมันจะจัดอัลบั้มเป็น location ก็ได้ว่าเฮ้ยรูปเนี้ยถ่ายจากโรงเรียน
ใช่
รูปนี้ถ่ายจากที่ไปเที่ยว
อืม
รูปนี้ถ่ายจากที่บ้าน
มา
อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ผมเคยค้นหาบน Google Photo เนี่ยคือระบบเขาฉลาดมากเพราะว่า Google Photo เนี่ยเก็บรูปด้วย AI
ใช่ครับ
แล้วเขาขอสิทธิ์อนุญาตในการเข้าให้ AI เข้าไปอ่านรูปเรา
ครับ
แล้วเขาก็จะเก็บข้อมูลในรูปเรานะ
ครับ
คือ
ดูรูปดูจากรูป
รูปเราเนี่ยมันมีแค่ชื่อไฟล์
ถูกกับ
แล้วมันก็มีเนื้อหาในภาพซึ่ง AI มันสามารถไปอ่านภาพนั้นได้แล้วเวลาเราค้นหาเนี่ยเราสามารถใส่คำยากๆเข้าไปได้
อืม ครับ
ล่าสุดนะผมอยากได้ภาพภาพหนึ่งที่ตอนผมไปเชียงใหม่
ครับ
แล้วผมขี่จักรยานเช่าจักรยานมาขี่
ครับ
แล้วก็ไปยืนถ่ายรูปอยู่ตรงหน้าวัด
ครับ
ผมค้นคำว่าเลยรู้ไหม จักรยาน หน้าวัด เชียงใหม่
ครับ
เดือนมิถุนายน
ครับ มันมาเลย
ผมใส่4คำนี้เข้าไปรูปนั้นมาเลย
โอ้โห การ search ใน Google เอามาใช้ใน Google Photo ได้เลย
เฮ้ยสุดยอดนะ keyword มันแบบมันดึงมาทุกอย่างได้เลย
โอ้โหเลย มันสามารถกรองได้
แล้วซ้อนๆกัน 3-4 keyword คือเชิงลึกมากๆแล้ว
ครับ
แสดงผลได้เลยสุดยอดมาก
นี่แหละครับเพิ่งอาจจะมีเรื่องปีอีกนะถ้าเป็นมิถุนาเดือนปีหน้าปีไหนก็อันนี้
ใช่ ใช่ ว่าจะลองพิมพ์คำว่า หวยงวดหน้า
<laughs> ดีไหม
ดูถ้าเกิดมันมีรูปขึ้นมาเราก็สบายกันละพี่ออส
โอเคเราเปลี่ยนฐานะกันเลยนะ <laughs> จากอะไรเป็นอะไรไม่รู้แต่เปลี่ยนฐานะแน่ๆ
ไม่แน่นะอาจจะโชคดีก็ได้
<laughs> ใช่ครับผม
นะครับปังแน่แค่ทำตามมีประมาณนี้นะครับช่วงต่อไปครับช่วงกว่าจะมาเป็นในวันนี้พี่ออสพูดถึงเรื่องการถ่ายรูป
ครับ ใช่ครับจัดรูป
เราก็ส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราถ่ายรูปด้วยกล้องบนโทรศัพท์มือถือ
ครับผม
ซึ่งมันเป็นกล้องดิจิตอล ผมก็เลยอยากจะเล่าประวัติของกล้องดิจิตอล
อ๋อ อ่าดี
งั้นไปชมช่วงนี้กันครับ ช่วงที่2ของรายการครับกว่าจะมาเป็นกล้องดิจิตอลครับ
โอ้โหอันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ การมาของกล้องดิจิตอลเนี่ยพวกเราน่าจะมีอยู่ในช่วงเวลานั้นพอดีใช่ไหมหรือว่ามันมาก่อนหน้านั้น
มาก่อนหน้านั้นเยอะ
มาก่อนหน้านั้นเยอะเลยเหรอ
คือคนไทยเนี่ยค้นพบ เริ่มใช้กล้องดิจิตอลกันสักประมาณปี 1990 กว่า
90กว่าๆเริ่มมี
90 กว่าช่วงใกล้ๆปี 2000 เราเริ่มใช้กล้องดิจิตอล
ครับผม ครับผม
แต่จริงๆกล้องดิจิตอลถูกคิดค้นมาก่อนหน้านั้นนานมากครับ
อ๋อเหรอฮะอืม
นานมากครับนะฮะนับตั้งแต่โอ้โห <coughs> ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นเป็นคนคนเดียวกับคิดเครื่องยนต์สันดาปภายในด้วยนะ
เป็นคนคนเดียวกันเป็นนักประดิษฐ์
เป็นคนเดียวกัน
เป็นนักประดิษฐ์
คือเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วเป็นนักเคมี
ครับ ครับ
เขาก็มีการทดลองหลายอย่างมาก
ครับ
แล้วผมขอโทษผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับเป็นชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง
ครับ
คนคนนั้นเนี่ย เขาเอาน้ำยาไปทาบนแผ่นโลหะ
ครับ
แล้วก็ปิดแสงให้มันมืดไว้
ครับ
แล้วเขาก็เปิดหน้าต่างห้องเขา
แว็บหนึ่ง ปุ๊บ
แวบหนึ่งแล้วปิด
ครับ
แล้วภายหลังเนี่ยพอน้ำยานั้นมันแห้งเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นเงารูปของหน้าต่างห้องเขาขึ้นมา
อื้อฮือคล้ายๆระบบโพลารอยด์ที่เราเห็นคล้ายๆอย่างนั้น
มันคือรูปภาพถ่ายรูปแรกของโลก
โอ้โฮอ๋อนี่
ตอนนั้นแล้วก็เกิดเป็นกล้องฟิล์ม
กล้องใช่
ใช่ไหมฮะอย่างบริษัทดังๆอย่างโกดักก็เป็นคนคิดค้นฟิล์มขึ้นมา
ถูกครับ
เป็นฟิล์มถ่ายภาพถ่ายอะไรก็โอ้โหเป็นบริษัทใหญ่โต100 ปีมีประวัติศาสตร์ยาวนาน
ใช่ครับผมอา
นะฮะ บริษัทโกดักนี่แหละครับ <coughs> ที่เป็นผู้คิดค้นกล้องฟิล์มแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆในสมัยนั้น
ใช่ครับขายฟิล์ม
พนักงานของเขานี่แหละเป็นคนคิดค้นกล้องดิจิตอล
อ้าวอ๋อเหรอโกดักโกดักนี่คือเป็นพนักงานของเขาเป็นคนที่คิดดิจิทัลต่อมาจากเวอร์ชันที่เป็นกล้องธรรมดา
ใช่ ใช่ ใช่ครับคนคนนั้นคือสตีเวนแซสซันคนคนนี้ครับ
อา ครับผม
ทำงานอยู่ในแลบของโกดักนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็คิดค้นเรื่องของสารกึ่งตัวนำวิธีการรับสัญญาณแสงเข้ามาแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า
ครับแปลงจาก
นะฮะ
แปลงภาพมา
คือเขาคิดค้นอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็คิดค้นทฤษฎีของการถ่ายภาพแบบดิจิทัลขึ้นมาได้คือสามารถเปิดเซ็นเซอร์รับภาพแล้วก็เอาภาพเก็บเข้ามาแล้วเอาภาพนั้นมาสร้างเป็นไฟล์ได้เกิดเป็นกล้องดิจิตอลตัวแรกๆซึ่งกล้องตัวแรกๆที่เขาคิดค้นออกมาก็มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นเลยครับ
ครับผม แล้วก็ ครับผมอืม อืม อ๋อตัวนี้เลยใช่ไหมอันนี้คือกล้องตัวแรก
นะในภาพนี้เลย ใช่ ไออันเล็กๆ2อันล่างไม่เกี่ยวเพราะว่าอันนี้คือเขามาถ่ายทีหลังแล้ว
ๆครับผม
นะครับแต่อันใหญ่คืออันแรกอันนั้นเลย
อ๋อครับผม
นะฮะ สตีเวนแซสซันคิดค้นเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปจด patent จดอะไรของตัวเองในนามของบริษัทโกดัก
โกดักอืม
เสร็จแล้วเขาก็อยากจะผลักดันให้ผลิตออกมาเป็นสินค้ามากๆแต่ตอนนั้นเนี่ยบริษัทโกดักบอกว่า
ใช่ ครับ
เราผลิตกล้องดิจิทัลไม่ได้
ทำไมอะครับ
เพราะถ้าเราผลิตกล้องดิจิทัลทุกคนก็จะหันมาใช้กล้องดิจิทัลกันหมด
ครับ
แล้วฟิล์มของเราก็จะขายไม่ได้
เออก็ขัดแย้งกับธุรกิจหลักของบริษัทนะอันนี้เข้าใจได้นะ
ใช่ ใช่
เออเป็นแนวคิดที่ก็ไม่น่าจะผิดอะไร
ใช่
ครับ
เขาก็เลยดึงเรื่องนั้นไว้ครับไม่ยอมผลิตสักทีแต่ก็ปล่อยให้ปีเตอร์แซสซันพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
พัฒนาเก็บไว้เก็บไว้พัฒนาเก็บไว้
ครับ
แต่มันไม่ได้มีปีเตอร์แซสซันคนเดียวไงที่มันคิดไอ้เซ็นเซอร์รับแสงอะ
ที่คิดได้ ครับผม
โฟโต้ไดโอดรับแสงเข้ามาปุ๊บแปลงเป็นข้อมูลภาพ
ครับ
ใช่ไหมฮะมี map ซึ่งขึ้นเป็นแสงและเงามันเกิดเป็นชิปรับภาพแบบนี้ขึ้นมาได้อะ
อืม อืม อันนี้เป็นชิปรับภาพเลยใช่ไหมคือแปลงจากภาพที่เห็นกลายเป็นข้อมูลได้เลยอัตโนมัติอืม
ใช่ใช่ ใช่ ในยุคช่วงปีคือปีเตอร์แซสซันเนี่ยคิดกล้องดิจิตอลออกในปี 1975
75ครับ
สักประมาณอีก 2-3 ปีมาเนี่ยสถาบันใหญ่ๆ อย่าง Bell Lab
ครับ
Bell Lab ก็คิดค้นทรานซิสเตอร์คิดค้นหลอดพลังงาน คิดค้นชิปประมวลผลคิดค้นหลายๆอย่างขึ้นมา
ครับ
แล้วคนที่มาเห็น คนที่มาทัวร์บริษัท Bell Lab
ครับ ครับ
ก็คือประธานบริษัทโซนี่
<chuckles> โซนี่โอเค
ประธานบริษัทโซนี่ก็เห็นเอ้ยไอตัวเซ็นเซอร์รับภาพตัวนี้ดีจังเลย
อา
เราเอาไปเลยซื้อลิขสิทธิ์ไปพัฒนาต่อ
ซื้อนะโอเคๆ ครับ
เผลอแป๊บเดียวครับประมาณปี 1980 กว่าๆกล้องดิจิตอลคือโซนี่เนี่ย
ครับ
ไม่เคยผลิตกล้องของตัวเองเลยนะ
ไม่เคยมีเออไม่เคยมีกล้องมาก่อน
ไม่เคยมีกล้องถ่ายรูปที่เป็นฟิล์มมาก่อนเลย
เออใช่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 
อยู่ดีๆโซนี่ก็สามารถพัฒนาเซ็นเซอร์รับภาพของตัวเองได้ที่เรียกว่า Charge Couple
ครับ
Device หรือว่า CCD เป็นเซ็นเซอร์ชนิดแรกนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะภาพเป็นแบบในภาพนี้เลย
อืม ครับผม อ๋อเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมนี่เป็นเซ็นเซอร์รับภาพครับ
จะเป็นแบบนี้เลย CCD โซนี่ก็คิดค้นขึ้นมาได้แล้วสามารถเก็บภาพได้แล้วโซนี่ก็ทำเป็นกล้องดิจิตอลตัวแรกของโซนี่ออกมาขายก่อนโกดักอีกนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
นี่คือโซนี่มาวิก้า
มาวิก้าอ๋อ
เป็นกล้องตัวแรกเป็นกล้องถ่ายรูปตัวแรกของบริษัทโซนี่เลยเพราะโซนี่ไม่เคยทำกล้องมาก่อนเลย
ครับผม
ทำครั้งแรกเลยออกมาเป็นตัวนี้เลย
อืม อืม ครับผมอืม
นะฮะซึ่งเขย่าวงการมาก
นั่นสิไม่เคยมีกล้อง
ไม่เคยมีกล้องดิจิตอลมาก่อนจากบริษัทนี้แล้วอยู่ดีๆก็มาทำเรื่องกล้องดิจิตอล
ใช่
แล้วคนที่สะดุ้งที่สุดคือ
คือใคร
โกดัก
เออใช่
อ้าวเฮ้ย
เราคิดไว้ตั้งนาน
เราเป็นคนคิดค้น
ไม่เหมือนที่คิดไว้นี่นา
อ้าวเราเป็นคนคิดค้นตั้งแต่ปี 1975 แล้วตอนนี้เขาทำขายแล้วเอาไม่ทันแล้ว
เออ เออนั่น โอเค
โกดักต้องออกตามมาในปีถัดมาครับ
ครับ
นี่ครับนี่คือกล้องดิจิตอลตัวแรกของโกดักก็คือใช้กล้องที่เป็นกล้องฟิล์มเดิม
นี่ตัวนี้ มาใส่ชิป
แล้วใส่ชุดที่จะบันทึกภาพเป็นดิจิตอลใส่ซ้อนเข้าไปอีกทีนึง
ครับอืม
พ่วงเข้าไปอีกทีนึง
อืมก็เลยทำให้ตัวใหญ่ด้วยไหมอย่างนั้นตัวใหญ่กว่าปกติครับ
ทำให้มันตัวใหญ่ นะ
อืม
แล้วโซนี่ก็ไม่เคยมีกล้องแบบประเภท Single Lens Reflex เลยนะครับ
ครับ
หลังๆเนี่ยเขาที่เขามีทุกวันนี้เป็น Sony Alpha ได้เนี่ย
อ่าใช่
อันนี้คือไปซื้อใครมาหรือเปล่า
ใช่ครับ
มินอต้า
อ๋อ
ไปซื้อมินอต้ามา
เอา Minolta มาเอาเทคโนโลยีของ Minolta มา
ไม่ซื้อทั้งแบบแพลตฟอร์มขั้วต่อเลนส์หมุนอะไรเงี้ยเซนเซอร์ขนาดใหญ่
ซื้อ ครับ
full frame อะไรซื้อมาทั้งหมดเพราะโซนี่ที่ผ่านมาเนี่ยมาวิก้าเนี่ย
ครับ ครับ
ทำแต่ตระกูลกล้อง compact
อ๋อครับ
มาตลอดเลย
ครับอืม
นะฮะ ก็กลายเป็นว่าโกดักเนี่ยเดินตามโซนี่
อืมอืม
โกดักออกกล้องดิจิตอลมาทีแรกนะครับก็ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าตลาดเขาใหญ่กว่ามากอยู่ในอเมริกา
ครับ ใช่
แต่เชื่อไหมครับใช้เวลาแค่3ปีโซนี่แซงครับ
โซนี่แซงโกดัก
โซนี่แซงยังไม่พอมีแคนนอนกับนิคอนฟูจิตามมาอีก
มาด้วย มากันเต็มเลย
จากญี่ปุ่นนี่คือมาเป็นโหลอะ
เออจากญี่
ยี่ห้อจากญี่ปุ่นเนี่ย
เออจากญี่ปุ่นหมดเลยนะโกดักญี่ปุ่นป่ะโกดักกันก่อน
ใช่ครับ โกดักครับโกดักเป็นคนอเมริกันครับ
เออ อ๋ออเมริกันนะอืม
อีสแมนโกดักครับ
ครับผมอืม
นี่นะครับ เป็นเจ้าของคือจอร์จอีสแมน
โอ้โหครับ
จอร์จอีสแมนนะครับ
โอเคอ่ะต่อ
กลายเป็นว่าเสียแชมป์
ครับ
แล้วหลังจากนั้นโกดักก็ไม่ได้สามารถไล่ตามวงการกล้องดิจิทัลได้ทัน
ครับ
จนกระทั่งแบบโอ้โหมาถึงยุคหนึ่งบริษัทโกดักก็ต้อง ล้มละลายลงแล้วก็เลิกขายฟิล์มเลิกขายอะไรแล้วก็ทุกวันนี้เหลือแต่สิทธิบัตร
เซเลย ครับ
ที่ยังสามารถทำเงินได้ปีละประมาณ 400 ถึง 600 ล้านดอลลาร์อยู่
ครับก็เป็นเคส
ขายสิทธิบัตรอย่างเดียว
อย่างบริษัทโกดักเนี่ยก็ถือว่าเป็นเคสที่ทุกคนกล่าวถึงเหมือนกันนะ
ใช่
จากเป็นเจ้าตลาดในเรื่องของกล้องถ่ายรูป
ใช่
กล้องฟิล์มกล้องอะไรเนี่ยถ่ายรูป
พอมาถึงยุคดิจิตอลปุ๊บทุกคนเนี่ยสิ่งที่ทุกคนเคยจำมา
เปลี่ยนยุคปุ๊บ
ทุกคนบอกว่าเนี่ยโกดักมัวแต่ทำกล้องฟิล์ม
อืม
ไม่ยอมพัฒนากล้องดิจิตอล
จริงๆเขา
จริง ๆ เขาเป็นคนคิดได้ก่อน แต่เขาไม่ยอมขาย
เพราะว่ามันขัดแย้งกับธุรกิจหลักที่เขาเดิมดำเนินเกินอยู่
เพราะ เขาอยากจะขายฟิล์ม
เออใช่นะครับผม
ใช่ไหมฮะ เลยกลายเป็นเช่นนี้นะครับ
ครับ
ทั้งฝั่งโซนี่ก็ไม่ใช่ว่าเส้นทางราบรื่นนะ
ครับ
คิดค้นไอ้ CCD ขึ้นมาได้เนี่ย
ครับ
เชื่อไหมครับ บริษัทอื่นๆในญี่ปุ่นและบริษัทอื่นๆทั่วโลกเนี่ย
ครับ
เห็นว่าโซนี่เป็นเจ้าของเทคโนโลยี CCD
ครับ
<coughs> ไม่อยากจะมาเสียเงินค่าลิขสิทธิ์ให้โซนี่
ครับอ๋อว่าเป็นคู่แข่ง
พร้อมใจกันทำ CMOS อ่ะไปร่วมมือกันทำ
อ๋อ
CMOS
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเทคนิคคือ CCD เนี่ยมันมีข้อจำกัดครับ
ครับ
มันรับแสงมา
ครับ
<coughs> มันต้องมีแผงวงจร
อืม
ที่จะแปลงแสง
อ๋อครับ
เป็นดิจิตอลก่อน
ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่หลักการของ CMOS เนี่ยมันเอา CCD มาพัฒนาอีกทีหนึ่ง
อ๋อต่อยอดอืม
เอา CCD มาดูเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันช้ามันทำงานช้ากว่าจะถ่ายรูปได้หนึ่งรูป
อืม อืม
เพราะมันต้อง convert ก่อน
ครับ
เราหาตัววัตถุสารกึ่งตัวนำอันอื่น
ครับ
ที่เป็นโฟโตไดโอดชนิดอื่น
ครับ
รับแสงปุ๊บแปลงเป็นไฟฟ้าได้เลยอัตโนมัติ
โอ้เร็วกว่าดิ
กลายเป็น CMOS ทุกคนน่ะพร้อมใจกันสกัดดาวรุ่งไม่ให้โซนี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการนี้
อืม
โดยการหันไปทำ CMOS กันหมดเลย แล้วก็บอกว่า CMOS เนี่ยไม่มีค่าลิขสิทธิ์
โอ้โหก็เปิดเป็น open เลย
เปิดเป็น Open Source แล้วก็ใช้กันจนถึงทุกวันนี้
ครับ ครับ
ทุกวันนี้กล้องมือถือที่เราใช้ก็เป็น CMOS
เป็น CMOS หมดเพราะมันเร็วด้วยนะ
แต่ถ้าถามคุณภาพจริง ๆ CCD ดีกว่านะครับ
อ๋อคุณภาพในการรับแสงในการเก็บรายละเอียดของภาพ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เป็นเวลาทั้งหมด 20 กว่าปีแล้ว ทุกวันนี้เชื่อไหมครับโซนี่ยังพัฒนา CCD อยู่
อ๋อแล้วกล้องโซ
แม้แต่กล้องโซนี่เองยังเป็น CMOS อ่ะ
เออนั่นสิ
เพราะตลาดชอบ CMOS ไง
มันเร็วไง
กล้อง Alpha A7 A อะไรเนี่ยเป็น
มันเร็ว
CMOS หมดเลย
ครับ
แต่โซนี่พัฒนา CCD อยู่ แล้วรอวันว่าสักวันหนึ่งนะ
แล้ว
พอ CMOS นะถึงทางตัน
ครับ
ไม่สามารถมีคุณภาพดีไปกว่านี้ได้แล้ว
จะ เอา
ถึงตอนนั้นแหละ
CCD
CCD โซนี่จะเกิดอีกครั้ง
ตลาดต้องการความเร็วก็เร็วไปไม่ได้ว่ากันแต่ว่าการพัฒนาเชิงคุณภาพว่ารูปในระดับ
ใช่ ใช่
professional ระดับดีๆเนี่ย
ใช่
ยังไงถ้าใช้ CCD ก็ดีกว่าผมว่าสักคล้ายๆ Beta ของ Sony ป่ะที่ในโลกวิดีโอ
ใช่ Betamax
อ่า
Betamax ซึ่งกลายเป็นเทประดับ broadcasting ในสถานีโทรทัศน์นะฮะกล้องวิดีโอดีๆนะครับ
ครับผม
<coughs> ในยุคแรกๆ ก็เริ่มต้นจาก CCD ทุกวันนี้ก็กลายเป็น
อ๋อ
CMOS กันไปหมดแล้ว
CMOS <laughs> นะครับผมอ่า
ผมเองเนี่ยติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น คือเราทำงานอยู่ในสายงานนี้
ครับ
แล้วเราก็เรียนรู้ศึกษาเรื่อง CCD กับ CMOS มาตลอด
ครับผม
เชื่อไหมครับว่าช่วงยุคแรกๆที่เขาฮิตฮิตกล้อง แล้วกล้องมันจะราคาถูกลงด้วย พอใช้ CMOS
ใช่อ๋อ
เพราะมันไม่ต้องเสียค่า license
ครับ
คนสมัยก่อนเนี่ยพอมาบอกว่ากล้องตัวนี้ดีจังเลยเป็นเซนเซอร์ CMOS
อืม
เชื่อไหมผมโกรธมาก
ขัดแย้ง มันไม่
ผมโกรธมาก
ทำไมอ่ะ
คือพวกคุณไม่รู้ CCD มันดีกว่าตั้งเยอะแต่โซนี่มันโดนกลั่นแกล้ง
อ่าแล้วเรื่องความเร็วในการ process อะไรอย่างเงี้ยมัน
คือทุกวันนี้เขาพัฒนาจน CCD สามารถทำงานได้เร็วแล้ว
อ๋อเร็วนะ
แล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆแล้วคุณภาพเนี่ยดีกว่า CMOS มากๆแต่โลกมันเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งแล้วแล้วมันไม่ยอมเลี้ยวกลับ
อืม
เหมือนทุกคนจงใจสกัดดาวรุ่งอะ
ครับจริงๆโซนี่ก็ถือว่าเป็นขายใหญ่เจ้าหนึ่งในตลาดนี้เหมือนกัน
แต่เขาก็ไม่สามารถเขาเจอลุมแบบทุก
อืม
20 บริษัทพร้อมใจกันใช้ CMOS เขาก็ไม่ใช้ไม่ได้ละ
ครับ ก็ต้องใช้เหมือนกันแหละ
เพราะลูกค้าจะบอกว่าไม่ใช้กล้องโซนี่หรอกเพราะกล้องโซนี่ไม่ใช่
อืม
CMOS ไม่ได้ไง
อืมอืม
โซนี่บอกซื้อ CMOS มาใส่ก็ได้วะ
โอเคครับ
ไม่ผลิตเองด้วยนะซื้อเขามาใส่เลย
ครับ โอ้โหจบเลย <laughs> ง่ายเลยนะครับ
หมั่นไส้ อ่ะรอวันนะฟังคำผมไว้ผมเป็นนอสตราดามุสนะครับสักวันหนึ่งเราจะเลิกใช้
ครับ
CMOS แล้วเราจะหันกลับมาใช้ CCD อีกครั้งหนึ่ง
อืม
จำคำผมไว้ให้ดี นี่คือกว่าจะมาเป็นกล้องดิจิตอลครับกับช่วง ที่2แห่งนี้นะครับเราไปต่อช่วงท้ายรายการนะครับช่วง
ครับผม
สกู๊ปพิเศษของเรานั่นก็คือตามทันไม่ตกเทรนด์ครับ
หลายๆครั้งเมื่อเราสนทนาพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพรัก มักจะได้ยินคำพูดที่ว่าอะไรนะไม่ค่อยได้ยินพออายุเยอะแล้วหูไม่ค่อยดีเลยฟังแล้วรู้สึกหดหู่รู้สึกเศร้าใจอย่างบอกไม่ถูก พอเมื่อนึกดูแล้วในวันข้างหน้าเราก็จะต้องมีอายุที่มากขึ้นเช่นเดียวกันจากงานวิจัยที่ผ่านมาพบว่าการสูญเสียการได้ยินจากสาเหตุประสาทหูเสื่อมพบมากขึ้นในผู้สูงอายุและยังมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมได้อีกด้วย นักประสาทวิทยาระบุว่าเมื่อสูญเสียการได้ยินแล้วอาจนำไปสู่ภาวะสมองเสื่อมเนื่องจากความโดดเดี่ยวทางสังคมที่เกิดจากการไม่ได้ยินและมีความเครียดสะสมสามารถทำให้ภาวะสมองเสื่อมแย่ลงได้รวมถึงเมื่อสูญเสียการได้ยินสมองต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อพยายามที่จะฟังและลดทอนหน้าที่อย่างอื่นลง ดังนั้นการใช้เครื่องช่วยฟังมีความสำคัญแค่ไหนเครื่องช่วยฟังก็คือเครื่องขยายเสียงขนาดเล็กใช้ในผู้ที่มีปัญหาในการรับฟังเสียงประกอบด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเช่นไมโครโฟนลำโพงและเครื่องขยายเสียงปัจจุบันมีหลายรูปแบบและมีการพัฒนาคุณภาพให้ดีมากขึ้นวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดของการเลือกเครื่องช่วยฟังก็เพื่อให้ผู้ใช้สามารถใช้การได้ยินที่เหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในเครื่องที่มีเสียงรบกวนน้อยที่สุดซึ่งจะส่งผลให้การฟังเข้าใจคำพูดดีขึ้นมีความเพี้ยนของเสียงที่ได้ยินน้อยลง สำหรับประโยชน์ของเครื่องช่วยฟังช่วยให้ผู้ที่มีความผิดปกติทางการได้ยินสามารถรับฟังเสียงได้ดีขึ้นไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดังช่วยให้การสื่อสารดีขึ้น รวมถึงคงสภาพการใช้งานของระบบการรับฟังเสียงเพราะถ้าผู้ป่วยไม่ได้ใช้เครื่องช่วยฟังเป็นเวลานานเสียงที่ได้ยินไม่ดังพอที่จะไปกระตุ้นเส้นประสาทหูให้ทำงานเส้นประสาทหูก็จะเสื่อมลงได้อย่างรวดเร็ว ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการใส่เครื่องช่วยฟังคือความรุนแรงของการสูญเสียการได้ยินประเภทของการสูญเสียการได้ยินระยะเวลาที่มีการสูญเสียการได้ยินและจำนวนหูที่สูญเสียการได้ยิน ดังนั้นแล้วเมื่อมีเครื่องช่วยฟังจึงทำให้ประสาทการได้ยินยังสามารถรับเสียงและสั่งการไปยังสมองได้ภาวะสมองเสื่อมจึงเกิดขึ้นน้อยลงในกลุ่มผู้สูญเสียการได้ยินไปด้วย และผลการวิจัยลักษณะนี้ยังเป็นการสนับสนุนการดำเนินการด้านสาธารณสุขเพื่อปรับปรุงการดูแลการได้ยินรวมถึงเพิ่มการเข้าถึงเครื่องช่วยฟังที่มีราคาย่อมเยาอีกด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อเรารู้สึกถึงความผิดปกติของหูเราหรือความผิดปกติของคนรอบข้างเริ่มพูดเสียงดังขึ้นหรือตะโกนคุยกันไม่สามารถได้ยินเสียงรอบข้างได้เราควรจะรีบไปพบแพทย์ทันทีเพื่อที่จะได้เกิดการตรวจอย่างละเอียดและทำการรักษาอย่างโดยด่วนไม่ควรปล่อยให้เวลาทิ้งไปโดยที่ไม่รีบหาทางแก้ไขหรือรักษาเพราะไม่เช่นนั้นแล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเราจะตามมาในไม่ช้านั่นเอง
หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการสูงวัย Cyber
สูงวัยไซเบอ ร์
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย www.etvthai.tv มี Facebook ด้วยนะครับ facebook.com/etvchannel เข้าไปแนะนำติชมรายการกันได้ครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับเรื่องราวสาระน่ารู้แบบนี้เรายังมีอีกหลายเรื่องเลยที่จะมาเล่าให้คุณฟังนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่ 21 ครับ
ช่วงปังแน่แค่ทำตามใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปใครๆก็บอกว่าทำได้แต่จริงๆมันไม่ง่ายนะครับ
ครับ ครับผม
จะถ่ายยังไงให้หน้าชัดหลังเบลอไม่ใช่หน้าเบลอหลังชัด
<laughs> แล้วก็จะไปดูประวัติด้วยนะครับว่ากว่าที่จะมาเป็นกล้องดิจิตอลแล้วกลายเป็นกล้องเล็กๆอยู่บนโทรศัพท์มือถือได้เนี่ยเขาวิวัฒนาการกันอย่างไรนะครับไปดูกันครับ
โอเคถ่ายปากกาเสร็จปุ๊บเราสามารถซูมเข้าไปได้
เฮ้ย
ซูมเข้าไปแต่ในการซูมเห็นไหมฮะก่อนที่มันจะชัดเนี่ยเราจะต้องเอานิ้วไปแตะในจุดที่เราต้องการให้ชัดก่อน
ต้องโฟกัสก่อน
ซึ่ง อันนี้เป็นเบสิก
ครับ
แต่เชื่อว่าหลายคนไม่ทราบมาก่อน
บางคนซูมแล้วถ่ายเลยเอ๊ะทำไมออกมาไม่ชัด
ใช่ครับหลายคนอาจจะไม่ชัดแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะถ่ายปุ๊บมันต้องกดก่อนครับต้องแตะที่หน้าจอในส่วนที่เราต้องการให้มันชัด
ครับ ครับ
เราควรจะแตะก่อนนะครับ
นี่อยากให้ชัดตรงไหนแตะตรงนั้น
เดี๋ยวสมม ติเราย้ายไปปุ๊บเราต้องเอานิ้วแตะก่อนครับเฮ้ยยังไม่ชัดยังไม่ชัดรอจนกว่าจะชัดแล้วค่อยถ่าย
โอ
เพราะฉะนั้น้เราจะเห็นว่าบางครั้งที่เราให้คนถ่ายรูปให้บางทีเอ๊ะมันแตะแล้วมันไม่โฟกัสโฟกัสช้าโฟกัสเร็วเนี่ยนี่แหละคือถ้าละเอียดอ่ะมันก็จะชัดได้แต่เราต้องใช้เวลาในการเห็นไหมนี่คือ
ครับ โอ้
zoom in zoom out ก็ใช้หลักการเดียวกันไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android ก็คือใช้นิ้วตวัด
ครับ
ใช่
เรามีกล้องดิจิตอลกันสักประมาณปี 1992
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ไหลพัฒนามาเรื่อยจนกระทั่งถึงปี 1998 เนี่ย
98เริ่มมี
กล้องดิจิตอลขนาดเล็กจิ๋วมันไม่ได้ไปเริ่มต้นที่บนมือถือ
ครับ
มันไปเริ่มต้นบนเครื่องเล่นเกมแบบพกพาก่อน
อ๋อเป็นเกมพกพาใช่ไหมครับอันนี้อ่ะ
นะ นี่อย่าง Nintendo ตัวนี้ Game Boy
เกมบอยอ๋ออ๋อ
นะฮะแล้วเขาก็จะมีเป็นชุดอุปกรณ์เสริมนะครับแปะขึ้นมาด้านบน
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า Game Boy Camera
เกมบอยคาเมล่า
นี่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ได้รับการจดบันทึกเป็น
ครับ
สถิติเป็นประวัติศาสตร์เอาไว้ว่านี่คือกล้องดิจิตอลขนาดจิ๋ว ที่ไปเสริมประสิทธิภาพให้อุปกรณ์อื่นๆทำให้อุปกรณ์นั้นสามารถถ่ายภาพได้
โอ้โหตัวนี้ก็แล้วถ่ายภาพนี่เป็นออกเขียวๆใช่ไหม
นะ โอ้โห
แค่ถ่ายภาพได้ก็เก่ง
เล่าสเปคให้ฟังเอาไหม
ยังไงครับเหลามา
นี่คือกล้องดิจิตอลที่สามารถถ่ายภาพได้นะครับ
ครับ
ความละเอียดเราไม่พูดกันเป็นกี่ล้านพิกเซลนะ
ครับ
เราพูดกันเป็นหลักร้อยพิกเซลคูณหลักร้อย
โอ้ 100 พิกเซล
256 พิกเซลคูณ224 พิกเซล
โอ้
แล้วเซ็นเซอร์รับภาพเป็นขาวดำได้เท่านั้น
ขาวดำเท่านั้นนี่คือยุคเริ่มต้นเลยนะ
นะเป็นขาวดำซึ่งปรับความสว่าง ของภาพได้4ระดับก็คือมี contrast
ครับ
มี contrast level 4 level ด้วยกัน
ได้ 4ระดับ โอ้โห